สัพเพสุกรณีเยสุขอให้กิจนี้เป็นกิจที่ท่านควรสนอง ที่ว่าสิ่งทั้งพ้องได้พลาดมีของปุถุชน ก็จงอย่าสร้างด้วยเมตตากรุณาตักเตือน และสนับสนุนผู้ที่ประสบความสำเร็จดังมุ่งหวัง ความเมตตากรุณาตักเตือน ให้หันมามีเป็นที่พึ่ง มีเบญจศีลเบญจธรรมเป็นหลักดำเนินที่องค์พระบรมศาสดาสัมมานี้เพื่อจะได้สู่เป้าหมายไปสู่เป้าหมายที่มุ่งหวัง คือถึงพร้อมด้วย ทุกสิ่ง มีเงินทองของใช้เป็นต้น และมรรคผล คือมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่ง อนุโมทันตุขอเทพทั้งปวงจงมีจิตปราโมทย์ ร่วมอนุโมทนา บุญกุศลใดที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติในครั้งนี้ หรือครั้งต่อไปขอบุญกุศลนั้น ส่วนหนึ่งลงในบุญญนิธิแห่งตน ผลคือ ปัจจัยที่มุ่งหวังและสูงสุดคืออย่างยิ่งคือพระนิพพาน อีกส่วนหนึ่ง เพื่อหวังผลสูงสุด คือมรรคผลนิพพานดังที่กล่าวแล้ว ทั้ง ลาภผลและมรรคผลดังกล่าวนี้ ขอผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ โดยมีความรำลึกถึงผู้มีอุปการะคุณ บรรดาเทพทั้งหลายก็ตั้งแต่ท้าวสักกะเทวราชท้าว